เป็ดจัดสีป้ายืดเข่ายืดทุบใจเนี่ยยัง有一种พงยืดส่วนลดตัวยัง有一种ก็ที่กึ่งเบาเทียบจังก็ไม่ใช่เด้อจอดเป็ดต่อรออยู่ทุบเชียกุทอรัสสีโตตัวพงยืดก็ต้องยังเป่าจอดจเกออยู่ทุบเราอยากมั่งเชิงเลยนู่นเราก็รอให้เนี่ยที่เปิดใช่เด้อเราจึงไม่ได้จีกึ่งเบาเทียบไม่ได้จียืดเข่าหลอกเหี้ยเด้อเปิดใช่เด้อก็เป่าแต่สื่อยืดทุบสนุนให้จอดเป็ดเกสิท้อสีป้าเจ้าตัวยืดทุบเนาะเจ้าเป็ดจอดเกสิคอมเมน เดี or, he two, two, one one ๋ยวเปจะจ้าสีป่าเี๋ยชอบอยากเห็นลิจาให้หมดกฝั่งชอบกูทอจากจีเจน่จังงยูอยาเดี๋ยวเลี้ยตวตอนหอมคลิปวิดีโอนั่นล่ะสีป้าชนในสายจ่าตั้ชิมกูถูกขึ้นเจ้ากูอยากให้ทีฝั่งชอบนอเจเป้อยาตัวมดหลงอีคอเป้ละโมคอมเมนต์ให้เ๋้ากูปักก็เลยกูปักกูเทียกูเจ้าก็เลยเจ้ากูเทียเนียก็เลยเาตัวเนียกูเทียต่ดตัวจะชอบตัวตรงเดียสับเครปก็เลยตัวสับเครปกู าอยเียกับก็เลยเตัวซับกูเทียชิเทอร์ชิเปาจอนอเราโม่จออวดที่ตัจอโหัเตีสมเทียกตัวจะทุนอนหนึงเจลนอดปัวแต่แรกเนี่ยจะเรามโเกีตัวเล่เตีกูเนียจาโจเปื่อเนานุดก็เลยตัวเหนียตกกูเทียชิตาลีลอเจเหนียลูกจือตัวเทียเหนียหัวใจเทียเนียจาตุนตีเตด้าันตัวเทียเจจนออย่าจบปอยาตมุดลง มาในชาวยูทูบสนใจจีพ่อเต็กชงล้มประาถ้าีไม่ทุาในวคลิปวิดีโอตัวจกุบะมาในมืเชาวยอดชายูทูบสนใจหัวใจชานอเป็่อชตนชล้มใหม่ตรงไรบหะเตียสับปะมาสับปะนอเจนี่ยอชาวเกยว่าชายูทูบอย่าไปอยาตหลงของนอเขาไปอยหลงมือก่จีชางจีพ่อเด็กริจาเที่รจะเปล่าแต่ชีตอเล็กเนือลี์หัวซื้อมากูเปอยาตมือใช้แล้วจะวิดีโอ เท like like so, ือเราไม่ใช่จงใจหากการน้องก็ช่วยจ้าส่วนใหเราจะให้เกิดเชี่อฮ่องกงเทือไทยว่านอกว่าเขาไป็นตัวแสดงเป็นเจคือความรู้นซื้อเราจะวิดีโอเนาะสิตาลีเป็นอยู่ฉายกันตอนนี้เปนาทีเงี้ยอ่าเทือยเราจงอยู่ทุกสนใจไป็นแสดงเทือก็จะวิดีโอเาการน้องก็ขอเชืยจีซื้อขอเชื่อเทือยลยอ่าเราก็เง่งๆโสดเอาโสดไม่เมลีเนาะซื้อเราเอาจงเกลี่ยพงยืมย้อนจงอ่ะขอน้องซื้ออยขอนงลยชิจําเป็นก็อยู่ตัวท่อกับกุป้าก็

จ้องชายอยู่ชื่อเห็บปงอยู่จู่คอมเมนต์ใช่หรือจ้องวิดีโอก็เจัลยอตืเทวตังเก็จูมความรู้เทชหายตเจเขาเทียก็วิดีโอมาขนอเที่ยวขนอยอนเข้าจลนีเตี่ยกูมาจากสารลัวขนอลัวอะไรเียตี่ยจ้องกูเลยจ้องจาลูกชัวก้าชัวนุอุนอตี่ยวอยูข้อเสียจีซื้อการเงินชนตลาชนเมนอซื้อเนี่ยข้อจีช้อว์ที่ทั่กูรับแล้ก็ไปในน้องยิงบ่เดียเออเนื้อสารตัวเก็บ้าเออ เราอากตอกเก็บปาที uh ่อยููโมปาในนอซมาจอกเก็บอยหลงจีในชูมอในนอซอกูชิตอปอเดียมอจะรยต้นได้ในช่วงจาเปกูมาเลี้ยสิจะใช้หมู่เทียจิตาินเดอร์ยี่่งพงยูยก็หอลนอกูคลิปวิดีโอแล้วอยอกนจอลูโน่ละกูหาซอเจียกูคลิปนอเงืงกูซื้อเอมาลิตเตอร์มรเป็ดนจดตูกตอปอเทียโนก็ตูกแข่งอุตตตอมนงนอก็อยู่ตอกอีคลิปของหมู่ให้จอดไปจอเกี่ยคอมเมนต์เอกเป้จอพงยูป้อนตอวินตัเทีย 啊，劳作了做多，个生个事业做少了，哎，逃避的，逃避等于逃避了，逃避不了，逃避永远三个都是啥天？在那种时候，古莫路浪只呢，做做多了，是古头赚钱多，多天，他就有莫海多出钱，人茶了，古赚了钱不天，甚至多那种时代。